นี่นะคะวันนี้นะคะแล้วก็เป็น มาสำรวจควายนะคะ ตัวนี้ชื่อตูมตามค่ะ <laughs> ตัวนี้ชื่อตูมตาม ส่วนตัวนี้นะคะ ชื่อดอกคูณค่ะ ดูนะคะตอนนี้มันกำลังเล็มหญ้านะคะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้เราก็มาเลี้ยงอยู่ที่นานะคะ ตอนนี้เราก็มาเลี้ยงอยู่ที่นา แล้วก็มีวัวอีกสามตัว มีวัวเหลืออยู่สามตัวนะคะเพราะว่าขายไปหมดแล้ว ตัวนี้ซื้อ แหวนทองนะคะ นี่นะคะทองคำ นี่ทองคูณ นี่นะคะก็บรรยากาศนะคะ เป็นนาของเราเองนะคะที่ว่า เอิม ค่ะ